น้ำรอข้อจังหน่อยครับก้อนกินเขา
สุดยอดขนาดหนูต้องเรา
เอาปลาออกมาล่างครับ
มึงเอาครับแน่นอนว่าเอาไหมอ่ะ
อันนี้เฉพาะปลาคอเลยครับ ครับพี่น้องผม ตกปลาหาอยู่หากินครับ เมื่อนี้ มาสูบสาครับ เอ่อตอนตั้งเครื่องตั้งหยังหันบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งมันค่ำ มาสูบตอนค่ำๆครับ เอ่อเฮากะว่าสิสูบเบิดคืนเลยเพราะว่าสาน้ำค่อนข้างลึกแล้วก็ ค่อนข้างหลายครับ เฮากะว่าสิสูบ ตอนกลางคืนแล้วก็ ไปเก็บกันตอนเช้าครับ น้ำจากหลายแห้ง ตั้งเครื่องเฮาก็สูบแล้ว บ่ได้ถ่ายคลิปตอนที่ตั้งให้เบิ่งครับ ตอนนี้ก็ฟ้าก็กำลังมืดแล้วครับเริ่มสิมืดแล้ว ตอนเฮ็ดน้ำปูก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งจ้อย <laughs> ฟ้าวหลายครับผมมาตั้งฟ้าวเฮ็ดน้ำปูฟ้าวตั้งเครื่องครับ เอ้า บ่ได้เฮ็ดน้ำปูให้เบิ่งกะเอ้าเบิ่งตอนรับเศษปูก็ได้ครับผม <laughs> รับเศษปูจักหน่อยครับ เอ่อ ตั้งเครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตอนแรก ที่ให้เซียนกอบกับตังเม่ไปหาหนูมาเฮ็ดกินแลงครับ ตอนนี้เซียนกอบกับตังเม่ไปหาหนูอยู่ <laughs> เอ้าลุ้นเบิ่งว่าสิได้หนูกินแลงบ่หรือสิได้ ขี้เขาหรือว่าได้กินเขากับเกลือครับผมอ่ะลุ้นติดตามซอยกันครับ น้ำลดครับ เก็บปลาดุกน้อยได้มาตัวหนึ่ง <laughs> เอามาตีแก้มเราครับผม น้ำยังว่าทันได้แห้งมันลดลงหน่อยนึง
ใจเย็นๆเหรอ
มื้อนี้นาสิเบิดขึ้นครับมื้อนี้ ได้ปลาดุกน้อย <laughs> ตีแก้มเรา เซียนกอบครับตังเม่ยังบ่ทันได้มาครับเดี๋ยวรุ่นสุเพิ่นไปหาหนูสิได้บ่ เฮาสิได้ <laughs> สิได้กิน กินหนูบ่มื้อแลง เข้าเป็นคนเฝ้าทานครับมื้อนี้ เซียนกอบกับตังเม่มาแล้วครับผมโอ้ยหอยเป็นพวงโอ้ย อ่าในการในการปิ้ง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 อืม ในการในการอ๋อกองเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเฮามื้อแลงเฮาได้กินปิ้งหนูแล้วครับ
โอ้ยขาวจั๊วะแล้ววะ
ขาจั่วขาจั่ว
นั่งอยู่ซื่อๆก็ได้กินหนูเนาะ
<laughs> ตังเม่มากเลยครับ โอ้ยบักง่ายคนแดง นี่นะครับ ชุดก้อน ชุดก้อนออกมานี่ สี่ตัว กำลังปิ้งครับนี่
มันหมุนมาสองตัว
นี่ครับนี่ ตังเม่มาอีกตัวหนึ่งละโอ้ เครื่องสูบเฮากะสูบอยู่พุ่นครับ ปิ้งหนูเฮากะปิ้ง ให้ไปหากะหามาครับโอ้ในการในการ
หมุนเข้ามาหมุนเข้ามา
ขณะนี้เวลาสี่ทุ่มปิ้งหนูเราก็สุกเรียบร้อย เราจะทำการ ครับผมแต่งปลาเขากินข้าวกันไปจัดการเลย มาครับมา
เอาเอา
กินข้าวน้ำกันครับผม ปิ้งหนูครับปิ้งหนู
อ๋อ
มาสูบสาได้มือนี่
เฮ้ย มาลุยน้ำกันมาลุยน้ำกัน
จะได้กินปิ้งหนู
มาลุยน้ำกัน
เอามันแกะออก มาครับมา กินข้าวน้ำกันครับผม ปิ้งหนูครับโอ้โคตรมันเลย มาสูบสาได้จะได้กินปิ้งหนู
ดูป่าธรรมชาติว่ะ
ก็เลยกินปีหนู
แบบนี้เบิด
เอาตาตาหนึ่งเลยอ่ะเทน้ำปูเนี่ยสักหน่อยครับ ให้ปูเพิ่นกินก่อน
ผมส้มยังถึงง่าย
จัดการจัดการเอาอะไรกันใส่ก่อน มาครับมา เน้นบรรยากาศครับมื้อนี้ เมื่อสูบสะจะได้กินปิ้งหนู <laughs> เจอเส้น
ป่าท่านเนี่ยพรป่าตายแล้วก่อน
เจอเส้นกอบกับตังเม่จัดให้ครับผมได้กินปิ้งหนูแล้ว
เอาปลาดุกเลยจ้ะ เมื่อละ
ไม่
เมื่อ เดี๋ยวมันเลี้ยงเขากองไฟ
เห็นแตะปิ้ง
เห็นบอกว่าไฟแรงเงาไฟเขาเงาไฟเนาะ
เห็นเห็นแตะไม่อันซุปเปอร์ถูเนื้อถือหนูมาถ้าเบิ่งแตะหนูกลับขึ้นมาอัน ปลาดุกใหม่เลย
นี่อะไรปลาดุก
โอ้ท่านใส่กับมือเนาะคือ
ปิ้งปลาดุกไว้เขาไม่ได้กินครับใหม่เว้ย น้ำเราข้อจังหน่อยครับก่อนกินเขา
สุดยอดขนาดหนูต้องขาวตัวนี้ แซ่บที่สุด
เรียบกันอยู่แบบไหน มัน
บอกเลยมื้อนี้ที่เด็ดครับผม ปิ้งหนูปิ้งหนู
รถไฟ
อย่าว่าจะกินฮอตตีน แขวแฮนเบิดทุกหมอง
เอาเอาเอานี่อะไร เอาเอาเอานี่อะไร
บอกเลยครับ โคตรมันโคตรมัน
แบบคนมั่นวะ เอา เฮ้ยเอาบอกโซ่เมื่อก่อนบอกโซ่เนาะ เพราะว่ามัน
ลูกดาว
เป็นว่า มันแต่มาต้มกันมันมันมัน เอาเหรียญมาแข่งมาแข่งเนี่ย
แม่นบ่ได้ปลากับคุ้มครับมื้อนี้
แต่มันถือได้บอกโซ่เจ้าว่าทราบเด้อบอกเด้อ
ได้กินปิ้งหนูแล้ว
เป็นยังลูกซื้อ
พอแล่นนี้ก็เออพอแล่นนี้ก็แล่นนี้ก็ถือว่า
อืม
โซ่
ดีแล้วครับ
ว่า
บริยากนะที่อยู่กับกินเหล้าอยู่ยากแล้ว
บอกเลย
โคตรแซ่บเลยมันแซ่บยังกินเฮ็ดนี่ไหม
ว่าตันถึงเลย
ตอนไหนอ่ะ
ท่านเขาก็ยิงเอาหนูแดงว่าใครตีเขายิงเอาระบาดออกมา เอาว่าฮะ แม่นบอกเออ
บางคนลงไปเพราะหนูพอดีมันแย่งเอาทึกได้
ตัวละ คือบ่เห็น
ว่าไป
เนี่ย
ปลาตัวความไข่อะ
ถุงมือหนาขุดว่ะ ซุ่นแล้วปลา ถุงมือมันหนาขุด ไม่ว่าซุ่นปลาเหมือนบ่นี่นะ เห็นแต่ปัญหาคือ
กำบ่ได้
เออ
ตัวมือมันตึงโพดมันเป็นยาง
ถุงมือตึงแล้วมันหนานะ เรียนจากๆเลยนี่ <laughs> ตัวหน่อยนี่
อืม
อ๋อความเป็นท่านผู้ชมนะเฮา
หนาวปะนี่ก็ดี
ถุงมือมันแบบ ถุงมือแข็งหดนะมันยังแบบ แบบพอล็อก ได้
หืม
เรียนไปใช้ตัวนั้น
รอดบ่
บอกว่าคนละตัว
โอ้ตัวใหญ่
นี่ตัว
ปลาคอน้อย
โอ้แล้วเลยปลาดุกกรอบเลย
กำบ่ได้บ่
เศร้าหาบ่เห็นเลยดินแล้วดินแล้ว ดินแล้วดินแล้วดินแล้ว
ฮึ่ม
ดินแล้วเมื่อยปลาคอ เมื่อยปลาดุกเลยกรอบไป ปลาคอ
ท่านมันอยู่ติ
ท่านได้หัวสุดงาเลย ไปแล้วบรรทุกเลย
คนละตัวได้ เอาไปใส่เลย
ปลามันง่ายเลย
ปลาบืนครับ สูบจะมาขึ้นละปลาอันบืนลงครับปลาดุก นะครับผม อ๋อ
นี่ตรงนี้นั่งน้อยเนาะป่า
ครับ อ๋อ กองนี่เล่ เห็นไหมครับนี่ ปลาดุกนี่ ตัวบ่ใหญ่เลย ซ้ำหมอมาปิ้งอยู่ละ มันบืนขึ้นมาครับ น้ำมันคือแห้งแล้วปลากระเบือนนี้ โอ้ ในการในการ นี่ครับอันนี้ไปซักซุ่มมาแล้วก็ ตักตื้มครับ หลายๆเติบ มาเบิ่งผลงานสูบสาครับ ตอนเก็บปลาว่าได้ทายให้เบิ่ง อันนี้
ตอนเจ็บปลาไว้ท้ายมันท้ายบ่ตุ่มอัดแล้วป่านนี้
กระมังปลาดุกครับ นี่ครับ กระมังปลาดุก
ตุ่มอัดแล้ว
อันนี้หอย
หอย อันนี้ปลาร่วม
อันนี้ปลาขี้เดือดปลาเค็งปลาขาวครับ
ร่วมปลา อะไร ร่วม
ปลาร่วม
ร่วมเลย
อันนี้
ไม่กี่เรา
ปลาคอ
คอ
ปลาคอนี่โอ้เครื่องถังครับ
ปลาช่อน เมื่อโอ้ได้เติบ
อันนี้แมงกีเตา
เต่า
แมงกีเตากระไรเลยครับ กะ
ไอ้
ถือว่า พอได้กินครับผม ประมาณปะได เอาปลาออกมาล่างครับ
มึงเอาครับเดี๋ยวหน่อยบอกมึงเอาก็ได้
อันนี้เฉพาะปลาคอเลยครับ ปลาดุกยังไม่ได้ล่าง เฉพาะปลาคอนี้
มันจะดีเด้อ
สิบบวก
ต้องมันเตะ
สิบกิโลครับปลาคอนี่
จามจะเจิมไปแล้วก็เจิม
หลังจากที่เคี่ยวปลาคอแล้ว อันนี้ปลาร่วมครับ ปลาเค็งกับปลา
สูตรกว้างเปิด
กระเดิดปลาขาว น่าจะ สี่โลห้าโลได้ครับ
ห่าน
เอาวะ
มันจับยากเด้อตัวนี้เอาดีๆนะ
เออ
มันบ่คือปลาคอนะ
ปลากระโพก
งุมได้ไหนไดวะ
ปลากระโพก
ตัวสำนีโป้นี่
ปลากระโพก
โอ้ย
เอียนก็มีนะเอียน เอียนสองโถ
ไปแล้ว
สองสามวะ โอ้ย
เดี๋ยวเปิดน้ำให้
เสียวน้ำใส่ถังอันนี้พร้อม สะอาดที่สุด
นี่เอานี่ใส่นี่เด้อ อันนี้เอียนช่วงที่ เก็บปลาครับ ได้มาหาหกตัว ก็ได้ปั่นกันไปกินครับ